คุณอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า อินฟลูเอนเซอร์ที่ใช้เรียกคนดังบนโลกโซเชียล แต่ครั้งนี้คำนี้ถูกใช้กับเด็กหนุ่มวัย 15 ปี ที่เสียชีวิตไปแล้วกว่า 18 ปี และเพิ่งได้รับการประกาศให้เป็นนักบุญของคริสตจักรคาทอลิก Carlo Acutis เด็กหนุ่มอิตาลีที่เกิดในลอนดอน มีความสามารถด้านคอมพิวเตอร์ตั้งแต่วัยเด็ก เขาไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างชื่อเสียงหรือเงินทอง แต่เลือกใช้เพื่อเผยแพร่คำสอนของศาสนาคริสต์คาทอลิก เขาสร้างเว็บไซต์หลายภาษา รวบรวมเรื่องราวปาฏิหาริย์ และทำให้เขาได้รับฉายาว่า ผู้ทรงอิทธิพลต่อพระเจ้า สิ่งที่ทำให้คาร์โลแตกต่างคือ เขามีวินัยในการใช้เทคโนโลยี แม้จะชอบเล่นเกม PlayStation แต่ก็อนุญาตตัวเองให้เล่นได้เพียงสัปดาห์ละ 1 ชั่วโมงเท่านั้น เขาใช้ชีวิตเรียบง่ายแต่มีความศรัทธาลึกซึ้ง และไม่เพิกเฉยต่อความทุกข์ของผู้อื่น ชอบช่วยเหลือคนยากจนในเมืองมิลาน ปี 2006 เขาล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว และจากไปอย่างรวดเร็วในวัยเพียง 15 ปี แต่เรื่องราวของเขาไม่ได้จบที่นั่น ผู้คนจำนวนมากเริ่มสวดภาวนาขอความช่วยเหลือผ่านเขา และมีรายงานปาฏิหาริย์ถึง 2 ครั้ง ที่ถูกยืนยันโดยคริสตจักร ล่าสุดสมเด็จพระสันตะปาปาลีโอ ได้ประกาศยกย่องคาร์โลให้เป็นนักบุญพันปีคนแรกของโบสถ์คาทอลิก พิธีที่จัตุรัสเซนต์ปีเตอร์ในวาติกัน เต็มไปด้วยผู้แสวงบุญนับหมื่น และบรรยากาศเหมือนการเฉลิมฉลองของคนรุ่นใหม่ สมเด็จพระสันตะปาปาลีโอกล่าวไว้ว่า ความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต คือการปล่อยให้ชีวิตไร้ค่า โดยไม่ใช้มันเพื่อพระเจ้า และวันนี้เรื่องราวของอคูติส ได้ส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลก โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่เติบโตมากับเทคโนโลยี Ariya Journal เรื่องจริงจากรอบโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ เล่าเรื่องให้ง่ายเหมือนเพื่อนชวนคุย กดติดตามเพื่อฟังเรื่องเล่าชวนคิดทุกสัปดาห์